เปิดมาได้ของใหญ่ เฮ้ย ดูดิไอ้หนูอ่ะ เฮ้ย แฟนตอนปสามอ่ะ อย่ามารังเกียจแฟนตอนปสามสูงขึ้นแน่เลย เร็ว ไปดิ ไปโก้ไปพบสูงแน่
อย่าเพิ่งแกะ
ไอ้หนูเนี่ยหนูอย่าเพิ่งแกะ
อย่าเพิ่งแกะ
เฮ้ยไอ้หนู แม่ภูมิใจปีที่เราก็ได้ปะปีที่เราก็ได้ มันมีแม่ภูมิใจแน่ ไปหมุน คนที่พบ โอ้เลขที่ใกล้กันอีก ให้ได้ปะ ต้องให้ อะไรอ่ะ
อยากได้ของ teacher อ่ะอยากได้ของ teacher อ่ะ
ของ teacher อันไหนอ่ะ ของ teacher อันไหน ไอ้กี้ของพี่อะไรนะ ใครได้หอยเฮียพ่อดีใจ
ตังค์ไม่ร้อนอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม
เป็นกาโม่
แล้ว นี่อะไรวะ
มาดูว่ะมาดูว่ะ ไอ้บูไอ้บู
ไป ได้ของกลุ่มกันเองเว้ย ไอ้ตาตุ๊กตา
ที่มึงพูดเลยซื้อเยอะแต่กลับมาไม่คุ้ม
ตาดีเลยเห็นไหมไม่ได้
ได้ของ
มึงเป็นไงล่ะ
มึงเอาไปให้น้องเล่นนะมาดูนี่ก่อนตุ๊กตาบาร์บี้
หันมา
ต้องโน้ตป่ะ
ไปแล้ว หอยใจไม่คุ้มหอยใจไม่คุ้ม
ของไอ้ใจผู้หญิง ของไอ้ใจผู้หญิงเว้ย
กี้ กี้ ไป บันนาดา อีบอส บอส ของกูไม่ใช่นม เอาเร็ว เอา เสร็จแล้ว ไอ้วัดไอ้เสื้อ ไอ้วัดไอ้เสื้อ ไอ้ปลาไม่หมุน
แสดงว่ามันหนัก
หันมา
อยากได้บาร์บี้ ไอเดีย โคตรหนักอ่ะ
ไปหน่อย
หนักมากตังแน่เลยหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทเชื่อจ้ะหนึ่งล้านบาท
ไอเนี้ย
ขอทิเจอร์ขอทิเจอร์ ธนกิจไม่ได้ธนกิจไม่ได้ คนไทย โอ้ ของธนุพัฒน์เอาของธนุพัฒน์ไปเลย
แกรู้เหรอว่าคืออะไร ก็ชื่อจริงชื่อชื่ออะไร เออก็เธอช้างไงอ่ะถือลูก ดีแล้วเป็นครู
นี่แน่เล
คืออะไรเอ่ย อย่าเพิ่งบอกลูกอย่าเพิ่งบอก
ใจ ใครได้ของคุณแม่ไม่เข้า
ดีใจหนักหนา ชอช้างไงลูกชอช้างไงชอช้างไงชอไง ใครอ่ะ
คุณอานนท์ ไอ้ครูไอ้ครูให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มอบให้ครู
เย้
อ่ะ สามคนที่ออกมา
ผ่านผ่านผ่านตามคนนี้ออกมา
มีใครบ้าง ตัวน้อยออกมาใครแปลกประหลาดคนนั้นกดก่อน
อะไรออก
ใคร มิ้น กด กดเลย
ไม่ใช่ของตัวเอง เฮ้ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
แลกกัน
ไอ้ปั่นก็ได้ของ
แลกกัน
ปั่นได้หอยบิน ไม่ปั่นก็ต้อง
แลกกันแลกกันแลกกัน
ไม่ต้อง ไม่ปั่นได้หอยปั่นได้ปั่นได้หอยบิน
แลกกันมาใหม่มาใหม่ทีละคู่ถ่ายยังคู่นี้ถ่ายยัง ถ่ายคู่นี้ยัง ยังอ่ะถ่ายคู่กัน อ้าวถือไปสิลูก
เอาไอ้บิน
อ้าวมา
ไอ้บิน
ใครมอบให้ใครยังมั่วไปหมดเลยลูกใครมอบให้ใครก่อน
ไอ้บินวาง ถ่ายไปแล้ว
เออ ดีมากคุณยาพร
โอ้ยหนักเท้าแม่เลย ไอ้มันมึงว่าไอ้ปันดีไหม ไอ้มา โอ้ยพี่น่า
นั่งลงแกะพร้อมกันพร้อมยัง พร้อมหรือยัง อ้าวเริ่มเลย มันคืออะไร ปากกาเหรอ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร พรม ของใครน่ะของใคร
ของใครของใครหอยบินเหรอ นาเนียได้อะไรลูก ชอช้างช้อนลูกช้อนส้อม กะทิ กะทิใครลูกกะทิใครของใคร ของฟันน้าดาวครับ อะไรนะ น้ำยาแล้วของใครอ่ะตัวแรกของใคร ของใครนาเนียนอหนูไงนาเนีย <laughs> อันนี้ได้ของใครได้ของใคร แพรวาคือพรม พรม ได้ของใคร บิวชื่อจริงว่า กอไก่ใช่ไหมเออไม่ใช่อะไรนะบิวชื่ออะไรนะ ได้อะไร พอพานตรงไหนเนี่ยพอพานตรงไหน พอพานยังไง ฮะ พรอะไร อ๋อพัดลม อ๋อพัดลม ได้ของใคร ชื่อ ใจ
วิทยาครับ
ใจแล้วคืออะไร
หนู search ใน Google มันเขียนว่าจิวเวลรี่มัน
ก็เลยเอาจิวเวลรี่ก็เลยเอาจอจานอ๋อย เลิศ ได้ของใคร
ธนกิจค่ะ
ธนกิจทออะไรทอทหาร
ค่ะ
แล้วมันเป็นทอทหารตรงไหนลูก
ออ่างมาคะอัลมอนด์
ฮะ
ออ่างค่ะอัลมอนด์
ธนกิจนะ
อลิสค่ะเขาชื่อเล่น
เอาเอาชื่อเล่นใช่ไหมออ่างอันนี้อัลมอนด์อ๋อ ได้ของใคร ได้ของใคร
ของคุณอานนท์ค่ะ
คุณอานนท์คุกกี้โอเคคอควายคุกกี้ได้ของใครโชว์สิลูก ได้ของใครนะ กดมันเป็นกอไก่ยังไงอ่ะ กดมันเป็นกอไก่ยังไง อ่ะได้ของใครลูก
พรค่ะแบงค์
ของใครนะ
บุญพร
บุญญาพร
แบงค์
บอใบไม้แบงค์อ๋ออันนั้นของใคร
ของก่อนนะจ๊ะ
ปอปาคืออะไรอ่ะ ปอปายังไงมันเป็นปอปายังไง มันเป็นปอปายังไงปีโป้อ๋อ อันนี้ของใคร ฮะ
บอกแล้วได้ปากกา
นูรีนนอนหนูยังไงนมอ๋อ อันนี้อะไรลูก
แม่เด็กเขาขุด
นอนหนูยังไง
นมครับ
ฮะ อย่างอย่างอย่างนอนหนูยังไงเดี๋ยว teacher ลุ้นเองนอนหนูยังไง
นมไมโล
นมไมโลอันนี้ล่ะอะไร
เสื้อครับ
ของใครอ่ะ
เสื้อ ป้ากระพลครับ
ฮะ
ป้ากระพลครับ
ซอเสือยังไงอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เอ้า
นี่ครับเสื้อ
งงงงมากไปหน่อยให้ครูไปหน่อยให้ครูไปหน่อย อ่ะให้ครูไปหน่อยอ่ะ อันนี้ของใครคะของใคร นัสวุฒิเป็นนอนหนูยังไงลูก นมอ๋อนมอันนี้ของใคร
ของบิว
ของบิว
ของนภัสรา
นภัสราเป็นนอนหนูยังไง
การการนี่ไงแล้วก็มีแล้วก็น้ำหอม
น้ำยาน้ำหอมโน้ต อันนี้อ่ะ
อันนี้น้ำยาลดความผิด
อ๋อน้ำยาคำผิดอันนี้ล่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้แถม
ขนมโอ้ยเลิศนะความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลยพวกแกอันนี้ของใครได้ของใคร มันเป็นมันเป็นทอยยังไงนะครับพัดมันเป็นยังไง อ๋อธนูอ๋อเลิศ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  ของใครลูก อ๋อดีใจแทบแย่เลย ดีใจแทบแย่
อันนี้ของผมครับ
เอาเหรอ ของใครเนี่ยของใคร ได้มาจากใคร ได้ของใคร ได้ของใคร ไม่ได้จับเหรออ๋อไม่ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูถามเธอยังกูถามเธอยังเขาได้ของใคร เธอได้ของใครปุณิสามันเป็นปอปลายังไง
ชื่อเล่นครับชื่อตา
ตาเนี่ยเป็นต่อเต่ายังไง ตุ๊กตาอ๋อตุ๊กตาโอเคค่ะเลิศค่ะอ่ะกูถามเธอยังยังเนาะได้ของใคร ธีรชัยเป็นทหารยังไงเป็นทอทงยังไง ฮะ
อะไรที่เราใช้ครูนี่รอเรือ
ธีรชัยตากร้อเอาอะไรนะพูดใหม่สิมันมีรอเรือแล้วไงตะกร้อครูงงไปหมดแล้วอ๋ออะไรเนี่ยถามยังถามมายังถามยัง ถามยัง อ่ะได้ของใคร
ได้ของ คนละธิดา
เป็นกอไก่ยังไง เป็นกอไก่ยังไง
เก้าอี้ไงครับ
อ๋อเก้าอี้อ๋อเก้าอี้เออความคิดสร้างสรรค์ดีนะพวกแกเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลย กูถามเธอยัง ยังเหรอเธอได้ของใคร
ได้ของแสนดีครับ
แสนดีแสนดีนอนหนูหรือสอเสือ แสนดีอธิบายหน่อยคืออะไร เป็นสอเสือเป็นแสนดีเป็นณัฐพัฒน์ยังไงอธิบายสิลูก
อันนี้ หมอน
อ่าอ่าหมอน
นอนหนูแสนดีครับ
งง
นอนหนู
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
ก็เลยเอาตัวนี้แทน
ไปเรื่อย อ่ะโน้ตกูถามเธอยัง ถามยังอ่ะถามยังวิทยาถามยังถามเธอยัง
ครับ
อ่ะตามคุณแมทอ่ะถือไว้ มา แมทได้ของใครนะ
ของ
เอาแล้วนะ
พี่ใส่อะไร
ตื่นเต้นจังเลยของใครอ่ะอย่าเพิ่งบอกกูนะ เพิ่งบอกกู อ่ะ มาลุ้นกันว่าคุณแมทจะได้ของใครกด เอาแล้วนะ ลุ้นจังเลยอ่ะ
อุ้ยตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตา ตุ๊กตา
อ่ พอดีเดี๋ยวขึ้นรถ จะไว้ในรถจะได้กลับบ้าน คืออะไรลูก
อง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  ตุ๊กตาององ
มันเป็นต่อเต่ายังไงชื่อหนู ฮะ
ององ
ออ่างเหรอใช้ออ่างเหรอทำไมถึงเรียก
อัสมี
อัสมีอ๋อโอเคค่ะ เป็นยังไงพอใจไหม
พอใจมากค่ะ
พอใจไหม ทำไมล่ะนาเนียเห็นอยากได้ของ Teacher แมทนักหนาเอามาดูซิ อ่ะเป็นช้อช้างยังไงว่ามา
ช้อนค่ะ
อ่ะช้อนช้อนทองช้อนเงินนะคะราคาเจ็ดสิบเก้าบาทที่ ดี ไอ วาย ค่ะ <laughs> นาเนียเอามาใช้ที่โรงเรียนด้วยนะเออ อ่ะไหนทุกคนโชว์ของขวัญตัวเองหนึ่งสองสาม เอ ยังงงว่ามันเป็นซอสมันเป็นไอ้พักขพลเป็นพอพานยังไงวะ
โอ้วัด ใครได้ของเล่นดีจัง
อะไรนะน้ำหอม ไปแล้วปิด
วิดีโอนะคะเดี๋ยวก็จะตัดเสียง
Happy birthday พร้อมกันลูก